กระสูบ อ่างเก็บน้ำนะครับผม มันกำลังจะขึ้นต้นน้ำนู่นนะครับผมก็ มาดักไว้ก่อนนะครับผมปากทาง นี่ครับ โอ้ยโอ้ยดิน ก็ใช้เป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับผม นี่กระสูบ น้ำใหม่นะครับผมนะครับใช้เป็น เหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมนี่ครับเหยื่อยางจัดเต็มตัวนี้ใช้ดำหางขาวนะครับผม ใช้สีเนียนๆเลยครับผม นี่ครับเลย โอเคครับสุดยอดมากๆครับเหยื่อยางจัดเต็มฝากผลงานด้วยนะครับเหยื่อใต้น้ำนะครับผม โอเคครับ